สวัสดีครับวันนี้จะมา แกะถุงน้องบองกันนะครับ ฐาน A 2A ครับ 2A นี่นะครับใส่ถ่าน 2A 3 ก้อน มีอยู่2หมวดนะครับ2หมวด งานงอก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my dear friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my dear friend. Happy birthday to you.
หมวดที่2ครับผม หมวดนี้ สวัสดี เงียบ สวัสดีครับ ฮัลโหล
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. Powiem.
สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีท่านผู้ชม
วันนี้น้องบองจะมา
นี่น้องบองจะมา
เต้นให้ดูครับ
ให้ดูค่ะ
สวัสดีครับวันนี้จะมาทำอะไรดี อัดเสียงได้ วันนี้จะมาร้องเพลงให้ฟังนะครับ วันนี้จะมาร้องเพลงให้ฟังนะครับ เสียงเรานี่หว่าอัดเสียงเหรอ ปุ่มนี้อัดเสียง อัดเสียงเราได้นะครับอัดเสียงเราได้
Napenda kuku kama navyopenda mama. Ai, eh, eh, eh. Eh, eh, eh.
Bariki Kongo, bariki nchi yangu, bariki wazazi na ndugu zangu. Napenda Kongo kama navyojipenda, yani naipenda zaidi zaidi yanayempenda baba mama.
คนดูน่ารักจัง
คุณดูน่ารักจัง
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
น้องๆคนไหนสนใจ
น้องๆคนไหนสนใจ
ทิ้งเบอร์โทรและเพจไว้นะครับ
เบอร์โทรและเพจไว้นะคะ
ติดต่อสอบถามได้นะครับ
สอบถามได้นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ
When I'm thinking about I need that bad boy to do me right on the Friday, and I need that someone to wake me up on a Friday. No. You're a man without a backbone. I see you looking for a window. You really think you're something?
Special. That icy thing hanging round my neck. That gold coming on back up. Baby, baby, me, lay me down on the bed of roses, take me in the river. How you like that? I've been running on the page, trying not to feel the same, but it's a shame that we meet again.
โอเค เป็นไงครับ น่ารักไหมครับ พอแล้วพอแล้ว โอเค สมราคา น่ารักทั้งคู่ ทิ้งใครไม่ได้เลย ใครชอบหรือสนใจจะทิ้งเพจไว้ให้นะครับ ต่อคนที่รับชมครับ เพลงมีต้องหลายเพลง เยอะมาก อัดเสียงก็ได้ พูดตามก็ได้ เปิดเพลงก็ได้ ขอบคุณครับ